คุณรู้ไหม คนเราทำงานหนักมาก แต่ทำไมพวกเขายัง suffer หรือทุกข์ทรมานแตกมากกับปัญหาเงินอยู่เป็นประจำ เพราะความจริงก็คือ เงินอาจซื้อได้เกือบทุกอย่าง แต่มันไม่สามารถซื้อความสุขได้ที่จริง ความลับมีอยู่ 7 อย่าง หนี้สินทำให้เราทุกข์เพราะใจอยากเกินพอดี ไม่รู้จักพอทำให้ไม่มีวันสุข รายได้ไม่มั่นคง เพราะใจยังไม่สร้างรากฐานที่แท้จริง ใช้เงินเกินตัวคือการสร้างหนี้ด้วยมือเราเอง เงินซื้อสุขไม่ได้ สุขแท้คือใจสงบ การให้ไม่ใช่การเสีย แต่คือการปลดล็อกหัวใจ และสุดท้าย อิสระทางใจอยู่ที่ใจไม่ใช่จำนวนเงิน นี่คือ 7 ความลับแห่งการเงินและธรรมะ ที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณไปตลอดกาล ถ้าอยากรู้ความลับทั้งหมด กดติดตาม แล้วไปฟังในคลิปเต็มได้เลยครับ